บริเตนซีเ CF e s p ป r t นะครับเป็นสโมสรที่เล่น eSport ์โดยเฉพาะเกิดจากบริเซีย CF ที่เป็นสโมสรฟุตบอลจากสเปนนะครับณนะวันนี้บร e ิเ c i ซีเอฟอีสเอี่ยมีทั้งอยู่ในยุโรปแล้วก็ทั้งอยู่ในประเทศไทยนะครับประเทศไทยเราก็จะอยู่ในโปรลิกเอวีณวันนี้ จริงๆนลู้ม่ากับ v a f นะครับโดยโก o โบ l เนี่ยทาง v a f ก็คือได้รับการสปอนเซอร์ลิงจาก p ูม่าในทีมสโมสรฟุตบอลนะครับก็มาในประเทศไทยทาง Valencia Esport ก็ได้ทางไรเส้นมาแล้วก็ติดต่อทาง p ูม่ประเทศไทยซึ่งคือเราก็ได้ทําการโอเปตแล้วก็รู้จักกันในการเป็นพาร์ทเนอร์กันนะครับคือทาง VCF Esport Thailand เนี่ยเรามองในแง่ที่ว่าเอาความมืออาชีพ ความเป็นสโมอสรจริงๆของ e-sport เนี่ยเข้ามาใช้ในบื้อตในประเทศไทยซึ่งที่1นก้าในนั้นก็คือเรื่องของเสื้อผ้าก็ตามเนี่ยเราอยากจะได้ global brand อย่างเช่น Puma เป็นต้นนะครับที่เป็น sponsorship หลักของ Valencia CF ที่ตัวสเปนอยู่แล้วนะครับทางนี้เราจะมีเสื้อผ้าที่มีคุณภาพที่แน่นอนให้กับแฟนคลับของเรา ตอบโจทย์เรื่องของการใส่แบ็นสไตลิชด้วยให้กับแฟนคลับของเราเช่นกันแลมุมมองของทางมาแล้ทางนี้ก็คือทําให้นักกีฬามีความมั่นใจนะครับแล้วก็มีดีไซน,น์กกล e port, แล้วก็เป็นเวิร์กคลาสสำหรับนักกีฬาอีสปอร์ตล้วเป็นเสื้อเป็นรุ่นใหม่ที่เราน่าจะกเจาะจงเข้าไปในตลาดนะครับของประเทศไทยซึ่งยังไม่เคยมีขึ้นมานี่เป็นที่แรกนะครับเรามองว่าความเป็นมืออาชีพคือสิ่งที่สําคัญเพราะฉะนั้นการใส่เสื้อนักกีฬาที่ถูกต้องเนี่ย มันจะทําให้นักกีฬาเองเนี่ยมีความ,มเมืออาชีพมากขึ้นมีทั้งแน่ของบุคลิกดูดีขึ้นแล้วก็เวลาเดินออกไปเนี่ยจะได้คนจะได้มีความทรงจําได้ว่านี่คือนักกีฬาของบร e ิษัท CF e s p o r t ที่ไทยจิ๊กก็ทางคูม่านะครับอยากให้ทุกๆคนรู้ว่าสามารถที่จะไปที่ช็อปที่แรกในอ e ีสปอร์ตที่เราอยากจะเจาะตลาดทางคูม่าก,ก็อยากจะให้ทุกคนมีเสื้อผ้ามีอะไรอย่างนี้ที่จะซัพพอร์ตสำหรับเกมเมอร์หลายๆท่านนะครับบริษัท CF เนี่ยทำทุกอย่าง ตามสิ่งที่เราคาดหวังเราตั้งเป้าไว้นะครับคือการที่สร้างทีมเป็นเนืออาชีพในเวลาเดียวกันให้มีความสนุกอยู่ในการชม e s p o r t ์เช่นกันนะครับจะเริ่มเห็นเราเปิดตัวพาร์ทเนอร์ของเราหลักๆกันเป็นทางการนะครับไปเรื่อยๆโคม่าเป็นเจ้าแรกนะครับโดยที่เราจะทำทุกอย่างอยู่บน world class standard แล้วก็มีพาร์ทเนอร์ที่เป็น world class เช่นกันนะครับ ฝากน้องๆติดตามแล้วก็คอลเลกชันชุดซัมเมอร์เนี่ยจะรีบออกมาเร็วๆนี้นะครับ,รบทาง p ูม่าก็อยากจะฝากทางแฟนคลับนะครับช่วยไปดูรับรองมีเสื้อผ้าพ่สวยี่โผม,มาให้แฟนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหมวกแมทุกอย่างทุกคอลเลกชันนะตอนนี้เรากำลังทำการบ้านกับทางว e ันเซอีสปอร์ตอย่างหนักแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ